Smile, sing, sister, satisfy, surprise,
เป็นแชมเบอร์แล้วคิดดูดิ
คมคมครับพี่
เก็บ Sentinel ให้ครบก่อน เก็บ Sentinel ให้ครบแล้วค่อยไล่ เพราะดูเอเลนเยอะไง
รอตัวใหม่มา รอไอตัว ไอ controller รอรอ
เป็น controller เหรอ
เออ เป็นสาย controller รอเลยพี่
ได้ข่าวว่าใช้ Radiant ธาตุน้ำ
ใช่ ทัดน้ำ
เอ้ยมีพลังป้องกันด้วยจำได้
มันไอ้นั่น smoke มันเป็น smoke แบบกันกระสุน ดีมาก
แจ๋วดี ถ้าอย่างนี้มันก็แจ๋ว
เล่น Sova แล้วก็ใช้ banner Sova นะ
ผมเป็นคนโบราณอ่ะ
ไหวปะนี่แม่งมีเลน่าแล้ว
มันมี Reyna ไม่ถ้าเรา headshot Reyna ได้มัน
มันมันก็มันก็เท่านั้นแหละ
มันก็ตายอยู่
ใช่ไหม โอเค เปิดเสียง
Spike's here.
กูเริ่มเปิดเสียงจริงๆซะด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟดให้
เอาละครับเพื่อน
ขออย่างเดียวเวลาเล่นอย่าแหลกก็พอแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูยิงไม่
อ๋ออ่าโชว์เน็ตไปสักหนึ่งที
เฮ้ยนี่ถือว่าดีเน็ตนี่ถือว่าดีแล้วดีสุดแล้วในในชีวิตเนี่ย ดีถ้าให้ดีนี่ก็คือต้องเล่นที่บ้าน นี่
นั่นได้อยู่ไหนเนี่ย
แชมเบอร์ อุดร
โอ้
ไซเอนะไซเอ
Revealing area.
ภาคเชียร์ โอ้
There they are.
มีมีมี
เจอหนึ่งอ่ะ
เจอหนึ่งเจอหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดูให้ก่อน
เข้าได้เข้าได้
ไม่มีมีมี
ตันแฟต
สวย
เห็นเห็น
ระวังพ่อระวังพ่อ สวย
ประตูตรงประตูตรงประตู แอนเลยแอนเลยทัน
One enemy remaining.
อยู่อยู่ข้างหน้าอยู่อยู่ข้างล่างอ่ะมิดอยู่มิดอยู่มิด
รอดอ
Scanning ahead.
เก็บสามว่ะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยตึงไปไหมตึงไปไหม
คนแหลกอะไอ้เหี้ย โอ้เอาอะไรมาก
ฟูเลยพี่ฟู เลยเราตังเยอะแล้วฟูเลยพี่
Spike's here.
นี่ไม่อยากกูมาก
เราฟูบายแล้ว
กลัวว่าเข้าไปตายแล้วเราจะไม่มีตังค์
ส่วนใหญ่เราชนะเราชนะโลกพิต้อเรามันก็การันตีแล้วส่วนใหญ่ ถ้าเราไม่ไปโยอะไรนั่นนะนะโยนนะนะ
มันมันก็ไม่ใช่โยหรอกถ้าเราโดน headshot ตายอ่ะ
สแกนก่อน
ก็เจ็บ
Scanning ahead.
แกนก่อน stun
โดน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  โดน เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
Take flight.
ขอเช็คก่อน ไม่มีไม่มีไม่มี
smoke ดังว่ะ
จะไปจริงเหรอ
แฟดไปก่อน เดี๋ยวแฟดไปก่อน
โอ้ยระวังระวังมันมันนั่นมา
smoke
พารานอยพารานอย
แฟดเข้ามาแฟดเข้ามา
เอาเพื่อนกูเอาเพื่อนกู smoke อะไรไอ้เหี้ยโอ้โหจบละ
smoke วืด
ไอ้เหี้ยถอยเลยเหี้ยเพื่อนกู smoke อย่างงี้
save ตังค์แล้วเนี่ยเล่น save ตังค์ยังยังใช้ตัว
ดี เอาจะเอาไปจริงใช่ไหม
เอา แฟด
Shot down.
หลังเข้า
ตายตายสอง
สวยอยู่
One enemy remaining.
แกเลย
Revealing area.
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
Shock dart.
วะ
ช็อตดัก
เออ
อืมไงนะมึงโจโจช็อตดักมันช็อตดัก ช็อตดัก
ก็ได้ได้ได้
โคโรมิโคโรมิเน็ตเน็ตโคโรมิ เน็ต
เออกูรู้
หกร้อยปิง
ถ้ามันปิงแล้วยังเล่นได้กูก็เล่นแค่นั้นแหละ
เออ ไอ้เหี้ยปิงหกร้อย จีเซอร์
มันก็ดี ดีหายหาย
นี่นี่มันผู้สืบทอดชาโดว์เนี่ย
ไม่เว้ยคือมันเป็นเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์อ่ะแล้วเน็ตโทรศัพท์ไม่ค่อยแรงอยู่แล้ว
อ๋อต่อไปไม่กูอีกอ๋อโอเคโอเคโอเค
ดีดีกว่า ดีกว่า
เดี๋ยวสแกนให้ก่อนเดี๋ยวสแกนให้ก่อน
แชมเบอร์ระวัง
ใจเย็นใจเย็นน้องเบา
ระวัง ระวัง
เอ้
Revealing area.
ระวังให้ช็อต
ยเฮียมันนั่นไอ้โหแม่งกันไอ้เฮียเอ้ย ยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขบวนขบวนขบวนสวย เดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวเช็คขบวนให้
Deploying drone.
ไม่มีไม่มีซ้ายไม่มี
ว่า หลังเข้า
Spike planted.
ไอ้เหี้ยแหลก แหลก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 
Scanning ahead.
แหลกจัดเลย ไปฆ่าได้ได้ไงวะ
One enemy remaining.
สวย กำลังจะบอกเลยว่าตรงดอนหนึ่ง สวยสวย
เย้
ตายสักทีเถอะ
แม่งเคาะเคาะคอกันไม่โดน
Why are they so determined to die?
สวยครับพี่
ใช้ปืนเดิมไปก่อน
เออมีเดโก้ซื้อปืนเดโก้ซื้อปืนแชมเปี้ยนมาแล้วยัดเท่ skin แชมเปี้ยนมาแล้วว่ะ
ไหนอะ
มีคนมีคนซื้อ skin แชมเปี้ยนมาแล้วนั่นไงนั่นเล่นเล่นเจ็ตอะ
Reloading.
เอาเอ๊ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
เมื่อกี้มันมีมันมันมันขายมันไม่มันไม่เอามันไม่
ปืนแชมเปี้ยน
full buy ว่ะ มันไม่ฟู
You can't catch us.
เอาไม่ต้องไม่ต้องซื้อปืนไหมเดี๋ยวกูซื้อปืนให้
เอ้ยแต่เราแต่เรายังไม่ แม่แม่แม่
ไม่ไงเพราะกูตังค์เหลือเยอะมาก
ยังไม่
ห้าพันเลยนะ
เออยังไม่ปวายยัง
เดี๋ยวสแกนให้ก่อนอย่าเพิ่งบวกใจเย็น
ระวังหลัง เข้าอ่ะ
Scanning ahead.
ซันไปก่อนรอบหนึ่ง
ไม่มีไม่มีสแกนแล้วสแกนแล้วสแกนแล้ว
โดนหรือเปล่าไม่รู้นะ
เดี๋ยวกูดูเดี๋ยวเช็คกันเลยรอบมึง
ไม่เจอ เฮ้ยเจอหนึ่ง
Deploying drone.
เจออยู่เจออยู่
ระวังระวังตรงนี้
Right here.
เดี๋ยวจะแฟดให้
เอาเลยเลยก็ได้ ไปเลยไปเลย เอา spike ไปหน่อย
วาง
spike ไปหน่อย
เปิดสโลว์ให้ละ
เดโก้เดโก้หยิบเอ้ยหยิบหยิบ spike หน่อยหยิบสไป อุ้ยหลังหลังเข้าหลังเข้าโอ้
Oops.
ระวังระวังหลังเข้าระวังหลังเข้า วางเลยวางเลย สวยมันเจ็บแล้วแต่น่าจะฮิวแล้ว อ๋อมันคนแรกแรกแรกเอา
นี่นะไม่อยากใช้ไม่อยากใช้แอนติ
เลน่าเลน่า
แอนติคือมันเสียโดนเพื่อน
One enemy remaining.
สวย
สวยอยู่
สวย
โอ้ยเน็ตเอ้ย หยุดปิงกูสักที
<laughs> ดีนะไม่ตาย ปีงดีไม่ตาย
แต่ก็โดนอยู่โดนยิงอยู่
โดนยิงอยู่แต่ไม่ตายดีไหม
จริง
เกือบแล้วดีดีมันยิงไม่โดนแล้วเมื่อกี้มันยิงไม่ตายแล้วไม่มัน
มันยิงไม่ตายเว้ยมันไม่ใช่ไม่โดน
ยิงแบบยิงวูบมาผม เรา full buy แล้วเรากูซื้อ Vandal เล่นแล้ว Vandal
ไปไปไหนไปบีอ่ะ
ไป B ไปเจอกันเลยไป
มาบีอ่ะ
B แล้ว B กูว่า B เข้าง่ายว่ะ
Deep breath.
เอ้ย กูขอกูขอละเวลา fight เนี่ยอย่าเพิ่งปิงกูขอร้องแค่นั้นแหละ
ขอแค่นั้น
ระวังระวัง
Revealing area.
ระวังนะระวังนะ
สแกนแล้วสแกน
There they are.
มีมีมี เนี่ยมันไม่ยอมไปไหนนะ
ยิง ระวัง ยิงอยู่ยิงอยู่ ไม่โดนว่ะ แฟดแล้วแฟดแล้ว สวยอยู่เพื่อนเพื่อนฆ่าได้
สวย สวยไอ้เหี้ยเพื่อโดนโดน
มากลางว่ะ
มิดนะ
ระวังนะระวังนะ
ดูอยู่ดูอยู่
ระวังระวัง บอกเดียโก้ดิไอ้เหี้ยกูจะอันตีใส่ ตอนแล้วยัดยัดยัดยิง หลัง
One enemy remaining.
เฮ้ย
ไม่ก็ไม่ก็
ไอทีโอมันบังกู <laughs> แล้วกูจะแล้วกูจะ ulti ใส่ถ้า ulti ใส่ทีโอมันก็โดนไง
อาติโอติโอไม่ได้เล่นด้วยฮัลโหล
อ้าวใช่เหรอไม่ใช่ทีโอเหรอ
ไม่ใช่ติโอบอกเดโก้เดโก้เดโก้
แล้ว แล้วใครวะ
เออ
ดิโก้นี่ใครวะ
คนคน ก็คนที่เล่นกับเราตอนแรกกันแหละ ที่อยู่ในอยู่ในทีมฟอนเดสอะ
อ๋อ
Eyes up.
ที่ชื่อที่ชื่อที่มึงเอาไปที่ไอเดโก้มันไปก๊อปชื่อ
เราคน
ไอไม่ใช่ดิที่ไอติโอไปก๊อปชื่อมาที่ชื่อมันเหมือนกันอะไอสองตัวน่ะ
อ๋อกูขอโทษ
Scanning ahead.
ไม่อยากให้แชมเบอร์โดน สัตว์ไปทางไหนนะครับ ไม่เจออะ
ไม่เจอไม่เจอ เช็คหน่อยพี่เช็คหน่อยผมจะวางแล้วนะพี่ วางแล้วพี่ผมวางแล้วพี่
อยู่น่าจะอยู่อ่าวกลางวะก็อยู่กลาง
ผมวางละ
Spike planted.
อยู่มิดน่าจะอยู่มิด ไปก่อน
Take flight.
แป๊บ โทษที จะแปดให้อีกที
เฮ้ยหลังหลังหลังเฮ้ยหลังหลัง
หลังวะ แป๊บ เลน่าเก็บ
One enemy remaining.
เฮ้ยเลน่าลบสิบสองเองเหรอไม่โดน
สวย
โอ้ย กูโดนสอยตอนไหนวะเนี่ย
Come in. Let's go. I got things to do.
เอากดผิด ที่ผายแล้วกูเบิกกูกูเผลอกูเผลอไปซื้อปืนอีกอันหนึ่งที่ผายเลย
ทิ้งปืนทำไม
เปลืองเงินที่ผายเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางเองรวย
เออกูจะเก็บกู
ทางดีเอโก้รวยวะ
กูก็รวยไหมทุกคนรวยหมดนะฝั่งเราไม่มีใครฝั่งเราตายกันน้อยมาก ไม่ได้ตายกันเยอะเท่าไหร่
ตายน้อย มีกูเนี่ยตายเยอะกูโดนตุ๋ยตลอดเลย
I'll show you scared.
เออตัวอีดา
ถามว่าอยากโดนไหมก็ไม่อยาก
สแกนเดี๋ยวเดี๋ยวสแกนให้ก่อน
Revealing area.
ไม่นานซ้ายตรงข้างหลังไม่มีแต่ด้านข้างเดี๋ยวกูนี่ให้ก่อน
Deploying drone.
ไม่เลย
เอ้ยซ้ายซ้ายมี
เอ้ ย
Right here.
เกลียดปิงตัวเองอยู่
สวย
เปิดประตูนะเปิดดอ
วางแล้วกูวางแล้ว
ตัวยูเอใช่ไหม
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
Right here.
เดินเดินหนีไปเดินเดินหนีไปแล้ว
เดินนี้ไปไหน
เดินหนีเข้าฐานไปแล้วนะนั่นน่ะบีมอะเอาดิเอาดิ
เกลียดแหละ แลก
ไม่นะ
เอ้ย
<laughs> มีคนแรก
บอกแล้วกูก็อยากแหลกตอนกูกำลังจะสู้
One enemy remaining.
แหลกตอนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตอนยิงไง
เวยปิง
เอาเฮียเพื่อนกูล่วงเลย
ไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรแชมเบอร์ สู้ได้อยู่ เสียงมาทางขวา ระวัง วิ่ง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 ดีกว่า งั้นโดน
อุ้ยยิงก็ไม่โดน อ้าวเรียบร้อยสวย
ไอ้เหี้ยกูชอบแหลกกูชอบมาแหลกตอนที่กูกำลังจะได้ฆ่า
Enemies close. Eyes up.
ตึง ฝั่งเราไม่โคตรรวยเลยไม่ไม่เดี๋ยวซื้อปืนให้ไหมมามาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องซื้อขายปืนทิ้งเลยเดี๋ยวซื้อให้
เดี๋ยวไปละ
ขายทิ้งเอากดกดคอมากด คอมา
I need a drop.
อ้าว
เอา
I need a drop.
เอาพี่โอเค
แชมเบอร์ซื้อไปละ
Come into the unknown.
คำทูที่อันโน คำมันนะพี่
You want to play? Let's play.
น่าจะอยู่ดอว่ะน่าจะอยู่ น่าจะอยู่เอลอง ตันให้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวนี้ให้
Deploying drone.
อยู่มิดอยู่มิดหนึ่ง มิดแตก
ไปข้างบนข้างบนข้างบน
อยู่นี่อยู่อยู่เอลองอยู่เอลอง
อุ้ยเกือบ เกือบตัวระเบิด เอามันมันตีฟรีมันตีฟรีมันตีตายแล้ว
ไปกลางไปกลาง
You will not kill my ally.
รู้ก่อน
อุ้ยโหขวาง
Last player standing.
เอาขวา
เฮ้ยไม่โดน
เอาตายหมดเลยเอา บีแม่งรูดหมดเลยเฮีย
Spike planted. Cover going out.
เอาแล้วเอาแล้วคนเดียว
Cover going out.
เพื่อนกูสมก
พยายามสโมกปิดตัวเอง
ปิดตัวเองไง
มันพยายามสโมกปิดตัวเอง
เฮ้ย มึงเห็นปะน่ะ
เห็นไอ้เหี้ย
<laughs>
ถ้าวิ่งป่าเข้ามาเนี่ยกูว่าเห็น
เห็นแน่ๆแหละวิ่งฝ่ามาชัวร์ โอ้โห
ว้า
มันเจ็บปะน่ะไอ้ที่มันเจ็บแบบเจ็บจัดเลยนะ
เอ๊ะ
ไอ้แค่บิมอะบิมโคตรเจ็บอะ เพื่อนกู เมื่อกี้แม่งไม่มีใครเช็คขวาแล้วมันยิงกันไม่ตาย
มันไม่มีใคร
We get a pick, we move in.
เดินมาดูอะ
Oh my gosh
Got it?
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวซื้อเองก็ได้ คือกูแฟดไปแม่งไม่มีใครมาช่วยกูเลย ไปบีดีกว่า
เอามาไปบีด้วยเพราะว่าบีเข้าง่ายกว่า เอ มัน เอ มันโล่งเกิน
ถ้า เอ เข้าอ่ะเข้ามิด เอ เข้าฮอ
ถ้ารอบนี้กูสแกนโดนกูอันตีนะถ้าสแกนโดนนะกูอันตีใส่นะ
Let us hunt.
เดี๋ยวกูช่วยสตันแล้วกัน ขอให้โดนนะ
Scanning ahead.
สร้างวอลต้องอยู่นะ
ไม่เจอว่ะ
มันแอบอยู่นี่ปะ
เอาเฮียเพื่อนยิงหัวแตกก็เรียบร้อยหัวระเบิดเข้าเลยก็ได้นะจ่อเลยก็ได้จ่อเลย จ่อปุ๊บเดี๋ยวกูดูจ่อเลยจ่อเลยเดี๋ยวดูดูดิให้
Take flight.
จออยู่จออยู่
I am the hunter!
โดนป่ะ
ตาย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
Reloading.
จะบอลฝั่งบอล
วางนะวางนะวางนะกันหน่อยกันหน่อย
Spike planted.
วางแล้ววางแล้ว ระวังหลังเข้าอ่ะดูดูหลังไว้
Blocking sight.
Scanning ahead. Found them.
เก็บเอาอยู่
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ย
หลังเข้าหลังเข้า
ไอ้เหี้ย สัญญาณหาย
ดิผายแล้ว
กำลังเข้า ป่วยเลย มันมันเด้งออกเลยเหรอหรือตายวะ
เออมันไม่ไม่ไม่ได้มันมันนั่นน่ะมันยืนนิ่ง
แล้วก็โดนฆ่าใช่ไหม
ใช่แล้วมันก็โดนเก็บไปแล้ว
ไม่เป็นไร
One enemy remaining.
อยู่ดีๆสัญญาณหายเลยเมื่อกี้ กูงงเลยแบบอ้าวเหี้ยทำไมกูยืนทำไมกูกำลังเก็บออฟดีๆเลยแม่งยืนนิ่ง
กูก็ว่าทำไมทำไมมันยืนนิ่งวะ
Reloading. The backs will be towards at least one of us.
เอาระเบิดเองจะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนฝั่งแล้ว
ยังยังที่ประมาณสามตา
ใกล้ใกล้อีกสามตาเปลี่ยนลอง เราบุกบีมาเดินด้วยบุกบีง่ายกว่า
โทรมาวะ ซ่อนนี่ปะ
Revealing area.
แกนให้หน่อย เฮ้ยถ้าอย่างนี้มันก็ไม่เห็นดิ
หลัง
Gone.
ตาย
คัดนี่แล้วกันเผื่ออยู่
บุกเลยบุกเลย เดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูโดนให้
Take flight.
มีไหม
ไม่มีมีเข้า เลยเข้าเลย
One enemy remaining.
เข้าเลยเข้าเลย
Flawless.
เอาไม่ต้องละ
ไอ้เหี้ย
กูขอเงินก่อน เงิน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 โอ้ไม่ทัน
ทันอยู่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน ผมไม่ทันนี่
We know the drill. Stick to your roles and we'll crush it.
ลองไป เอไหม เดินเข้าฮอ
มันต้องมีต้องมันต้องมีคนเข้ามิดอ่ะมันต้องมีคนเข้ากลางมันถึงจะเล่นได้ เพราะว่ารอบที่เรารอบรอบรอบที่เราแพ้อะเราเข้าเราเข้าขวาหมดไงเราไม่มีคนเข้ากลาง
โอเปอเรเตอร์ละ แกเดี๋ยวเข้ากลาง
ระวังนะตรงกลางอ่ะเสี่ยงสัตว์เลยโดนง่าย
เปิด sniper ดิมันเหลี่ยมเยอะ
ฝั่งนู้นเงินมันไม่ได้เยอะมันซื้อไหมเนี่ย
ไม่มันยังพอมีคนน่าจะ เล่น sniper ได้
Revealing area.
มันมีเงินอยู่ตัวเดียวมีแค่ไอ้เหี้ยบิมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้ก่อนเดี๋ยวเช็คให้อย่าเพิ่ง
Deploying drone.
ไม่มัน slow off มา แสดงว่ามันน่าจะรู้
Shock dart.
Careful.
ไม่มี
Prepare for hellfire!
อู้
Cover going out.
Scanning ahead.
One enemy remaining.
Reloading.
สวยอยู่สวยอยู่
สวยสวยคุ้มคุ้มคุ้มไประวังบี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 อยู่ฐาน
Flawless.
สวย
ตายเฮีย
ทำไมทีมเราคุณภาพจังวะ
ดีแชมเบอร์มันซ้อนอยู่แชมเบอร์ซ้อนอยู่
แชมเบอร์เล่น เป็นนะ
Last round before the switch.
เป็นจัดเลย
เออมันเป็น
กูนี่ใช้ skill คุ้มมากเลยเห็นหมดอะโดนหมดอะ
ออฟเลยแล้วกันมา ไหนๆก็จะรีลาแล้ว
เออ เออเอาเลยพี่ไหนก็จะเปลี่ยนฝั่งแล้ว เต็มที่เลยใช้ให้หมดละตังค์
Gun here.
ไม่ปืนสอยคอหน่อย
ให้ ulti ตอนไหนก็บอกไปละเก็บ ulti ไว้อยู่ ให้ ulti บอกนะ เก็บ ulti ไว้
Gun here.
Hit them fast, hit them hard. Reloading.
เดี๋ยวเช็คให้ก่อน
Revealing area.
Cover going out.
เอากูติดเอายิงติดเอาโหยิงติด
ประตูอยู่ตรงฮอหนึ่งแต่วิ่งไปละระวังด้วย
Shock dart.
มันไม่ได้สนใจวะ
Spike down A. Last player standing.
โอ้ ไม่โดนแฟดเฉยเลย
โอ้โหวิ่งใส่เลย
เมื่อกี้งงมากยิงแฟดไปไม่โดนใคร
อ้าวมีซ้ำศพอ้าวอ้าวซ้ำศพได้
Switching sides.
Trust me,
ได้
they'll know what hit them.
เดี๋ยวกูพิมพ์รอบนี้เดี๋ยวกูพิมพ์เดี๋ยวกูพิมพ์เลนจีจีนูบ
ตรงศพต้องทำไงนะ G G E
เออจีจีซีได้ไม่ต้องนูบหรอก
อยู่ฮอให้
เดี๋ยวดูนี่ฮะ
ไม่มีใครไปบีเหรอ
กูดูบีอยู่
เออแชมเบอร์ เช็คฮอ แชมเบอร์ไม่มา บีก็ได้ เฮ้ย เตรียมหลบนะเดี๋ยวสตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวยิงสแกนให้ก่อนเดี๋ยวยิงสแกนให้ เดี๋ยวยิงสแกนตรงเนี้ยไม่รู้ถ้ามันมาก็โดนอะ สแกนตรงเนี้ย
Revealing area.
นี่ ยิงกับวินโดว์
ไม่มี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  ถอยเลยไม่ไม่มี
มือละ
ระวังกลางนะระวังกลาง
ทางนั้นนะอ่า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 แต่
พ่อกูแตกไปแล้วพ่อกู
โอ้ ยกูขอร้อง
Spike down A.
Perfect.
One enemy remaining.
ได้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  ไม่เห็น เช็คให้หน่อยเช็คให้หน่อย อยู่ฮออยู่ฮอระวัง
Scanning ahead.
สปายอยู่นี่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปสปายอยู่นี่
มา
ขบวนขบวนขบวน
ดูดูดู spike ไว้ spike ไว้
Thirty seconds left.
ดูดูไม่ต้องไปหรอกดูดูไว้
แหลกกูขอร้องขอร้องอย่าแหลก
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วสวย
Our job gets a
สวยครับพี่
Level heads until we're home, yes?
เฮ้ย
Good.
ข้าวยอมแพ้อะไรอ่ะอู้
They tire.
Defenders win.
We don't.
Job's done.
Reloading.
แต่ที่กูว่ากูน่าได้สัก ไม่แต่แชมเบอร์มันเป็นอยู่
เออเป็นทอมเบ้เราเป็นเลย เป็นงาน
แชมเบอร์เรา
อืมใกล้จะได้ปืน Vandal ทองมาแล้ว อีกนิดเดียว
โอ้ไม่ค่อยได้เล่นนะยังไม่ได้ไอ